ตัวนั้นครับ ปลาอะไรครับ ว้าว ปลานาง ตัวยาวๆ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ถือปลาค่อเสยครับ <laughs> มันดีดน้ำได้เหรอ เอาเลย ปลา
ปลาค่อน
มาเด้อพี่น้อง มาจับปลาค่อนนำกันครับ พี่ ปลาเข็งใส่เบ็ดเฮา
จับปลาค่อนใส่เบ็ด ปลา ปลาบัวเว้ย
โอ้ หลายแฮง มันดีดน้ำได้เหรอ เอาเลย ซักมาวางไกลๆ นี่นะลูกพี่ เออ วางกันนะครับ
โอ้
รุ่นนี้ไว้ใส่เบ็ดพอดีเลยครับ ซักมาวางไกลๆ นี่นะลูกพี่ เออ วางกันนะครับ
โอ้
รุ่นนี้ไว้ใส่เบ็ดพอดีเลยครับ
ใส่ไปปล่อยลงห้วย ว้าว ติดหลายเนาะ นี่ใส่งามเนี่ย โอ้ย ยกไม่ถึงเลยจิ
ค่อน้อยกะไปปล่อยสระ บ่เข้า
เมื่อไหร่บ่
ลมแฮงๆ ครับพุ่น นี่ครับลูกพี่ครับ ปลาเข็ง ต้มประมาณ
มีจักบัว
บ่รู้เด้อ หมู่นี้มีปลาหยังแหน่ นี่ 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 โอ้ ปลาค่อน้อย หลายคือกันเลย
เต็มเลย กำลังบ่อน กำลังข่อน ปลากระเดิด
ใส่ได้หมดเลย สุดยอดเลย เป็นเหยื่อสันดีคือกัน
ปลากระเดิด ปลาค่อ อันนี้ล่ะ ปลาของต่อเย็นจ้ะ
มืดนี่อ่อนอยู่ มีปลาหลดบ่เนาะ
ฮะ
มีปลาหลดเนาะ
บ่มีบ่ฮู้เด้อ บ่ทันได้คม ปวดขาอันนี้ค่ะ บ้านที่มีปลาหลดเนาะ
บ่มีดอก ดินแก่นปานนี้ ได้หลายเติบบ่ ครับ ปลาเข็งเอาครับ เอาไว้ใส่เบ็ดปลา เจอกันต่อนะครับ
โอ้ สองลำ
แล่นมา เด็กน้อยแล่นมาแล้ว ตั้งไฟครับ หุงข้าวกันจักหน่อย
ไก่ทอดด้วย
โอ้ เหมือนเรามาเข้าแคมปิ้งเลยเนาะ หุงข้าว ข้าวเฮาสุกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาจะต้มปลานะครับ ข้าวเฮาจะต้มปลาแซ่บๆ กินสดร้อน
ออกไม่หมดอยู่ ใช่จ้า
ครับ ผมเอากระเทียมไปเผานะครับ เพิ่มความหอมให้น้ำซุปนะครับ หัวหอมนำ โอ้โห น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาลงไปครับ ปลากด ตามด้วยปลานางครับ
ราคาแพง
โอ้ย แพงอีหลีเนอะ เจ้าก็สิได้มาแต่ละตัว ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ ต้มเป็นตะพอกินคักๆ เบิ่งมื้อนั้นว่าสิเอาไปแกงอยู่พุ้นครับ เกี่ยวข้าว เบาเอบ่สบายเลยบ่ได้เอาไปซ้ำครับ นี่ เอากลับมาแกงอยู่นี่ เอา อ๋อ ผงนัวนิดหน่อยนะครับ
ผงนัว
เพิ่มนี้นะครับนะ อันนี้เพิ่มความมันให้น้ำซุปเฮา โอเค พอแล้ว ราชา ผักขะแยงกับผักอีตู่ไทยครับ ใส่ไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ ผักขะแยงหอมๆ อันนี้
ปลูกเอง
แม่นครับ ปลูกเอง อยู่ในสวน ของแซ่บแล้วทีเด็ดเอา แกงปลานาง ใส่ผักขะแยงอ่อน ผักอีตู่ไทย ซิมมือ สุดยอด หมดเมืองเลย
โอ้ย มันมีน้ำ
โอ้ย
อุ่นขึ้นมา
ปลากดใหญ่ครับ ปลากดใหญ่พี่น้อง ปลากดใหญ่ ตามด้วยปลานางครับ
ครับ มากินก็ได้น้ำกัน
เป็นจั่งใดรสชาติ
ปาน
น่ะทีละว่ามันแซ่บ
โอ้
เห็นบ่
ยกขึ้นแห้งบ่ได้เลย เหลี่ยมตา
สุดยอดความแซ่บ มันเลยเพราะว่าปลามันมันเห็นบ่ เอาจานมา นี่ปลาขาวเอาตัวนี้ยกให้เลย ตัวบักใหญ่ <laughs> งั้นก็ขอกินข้าว
ขอเอาแต่ไฟกันเหลี่ยมตา ดูแสงบ่ได้
นั่น พอดีเลยล่ะ
แกงหม้อนี้ผักอีตู่ไทยน้ำหนาเลยหอม
บวกกับข้าวแยงน้ำ ผักขะแยง ได้กินไอความเป็นอีสานบ้านเฮาทันทีครับ ใส่ผักขะแยงลงไป
แซ่บบ่แซ่บแล้วจับช้อนบ่ว่างเลย น้ำซุปมันแซ่บ
มันออกมันๆเนาะ มันมันในปลามันมันแน่ตรงนี้เริ่มหนาว สิกินปลานางก็ต้องกินช่วงนี้ครับ
ข้าวใหม่ปลามัน ข้าวก็ใหม่ปลาก็มัน โบราณเพิ่นว่า
ปลากดตัวใหญ่ๆเลยครับอ้าว แล้วพอกินปลานางผมกินปลากด ปลากดนี่มาแกงสีกับปลาวันไหนเนาะ มันต้องเอาไปแกงใส่หน่อไม้สมปลากดมันแซ่บ ไม่ได้ตัดต้มมันสิสูบปลานาง นี่
ครับ ปลานางครับปลานาง
เนื้ออ่อนๆผู้เฒ่ามากครับ รอดูรอดู
รอดูออกก่อน พอแล้ว
ได้เวลามาเสียบเหยื่อครับ นี่ครับ ปลาเข็งน้อยเฮาครับ เสียบกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ 3 ทุ่มกว่าครับ เสียบเหยื่อนะครับมื้อนี้ ไป มื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นทีเดียวครับ ลุ้นยานำกันครับ ไป มื้อนี้อากาศเย็นแต่เช้าครับ เบิ่งพี่น้อง ลมหมดคืนเลยครับ อากาศหนาว มาแล้ว ศรีสะเกษเฮา ตัวแรกสำหรับมื้อนี้ครับ ตัวนั้นครับ ปลาอะไรครับ ว้าว ปลานาง ตัวงามๆเลยครับ นี่ ตัวแรกสำหรับเช้านี้ครับ ปลานาง นี่ปลาเข็งเต็มเพียกเลย ด้านหน้า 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 ด้านหน้ามีปลา เหลือครึ่งหนึ่ง ว้าว เสร็จปลาโดไปซ้ำครับนี่ เหลือครึ่งเดียวปรากฏ บางเช้านี่แหละครับนี่ โอ้ เหลือครึ่งเดียวนะ ถ้ามีปลาโดเข้ามาจั่งซี้ครับ เป็นว่าปลาโดมันเข้านะครับ ปลาจะบ่ค่อยถืก ลุ้นกันต่อ อุตส่าห์ว่ามาแต่เช้าแล้วครับ ปลาโดมาเช้ากว่าเฮา <laughs> ชะโดมาเช้ากว่าเราอีก นั่นตัวอะไร ปลาอะไรด้านหน้า ตัวยาวๆ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ถืกปลาค่อเสยครับ ตัวงามอยู่แล้วครับ ตัวงามอยู่ปลาค่อ ดีปลาโดนบ่มานี่ครับ <laughs> โชคดีไปเลย ฟองน้ำครับ ปลาโด ปลาโดอยู่บ่กล้ามาเลยครับ เช้านี้ครับ ได้ปลาสี่โตครับ อากาศมันเย็นแฮงครับ ปลาบ่กินเหยื่อครับ โอ้ หนาวมาหมดมื้อเลยครับ พอได้ต้มอยู่ครับ พอได้ต้มอยู่